Workpoint ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตาโรซ่า เสนอ ท่านผู้ชมครับ Kids Stronger ภารกิจเด็กแกร่งเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว ตลอด เก้า สัปดาห์ที่ผ่านมาจาก ห้า ภารกิจที่ต้องฟันฝ่าในกติกาที่มีเวลาให้เพียง สอง นาที เกือบ แปดสิบ คนที่ลงสนามไปมีเด็กแกร่งที่สมปรารถนาพิชิต ห้า ภารกิจได้ทันเวลาไม่ถึงครึ่ง และมากกว่า สามสิบ เด็กแกร่งที่ได้โอกาสเผชิญหน้ากับผาเหล็กขนาดยักษ์ซึ่งก็มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่พิชิตผาคว้าแสนกลับบ้านไปได้สำเร็จ วันนี้จะมีเด็กแกร่งพิชิตผาคว้าแสนกลับบ้านไปได้อีกไหมไปเริ่มกันที่สาวน้อยพันแกร่งจากอุดรธานีคนนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญาตีเงิน ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำ มาจากโรงเรียนบ้านสะอาดนาพังสุขเจริญ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ทำไมอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็ทำไม่ได้ค่ะ มันดูยาก ความมั่นใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่หายไปนี่มันคืออะไรฮะ
<laughs> หายไปกับฐานที่สามค่ะ
ถือว่าเป็นอุปสรรคสุด
ค่ะ
น้องน้ำเนี่ยจะเก่งในเรื่องของกีฬาทั้งทั้งกรีฑาทั้งตะกร้อวอลเลย์ก็ได้เล่นได้ครับ
เล่นได้ จุดเด่นของน้องน้ำก็คือเรื่องของความแข็งแรง ของกล้ามเนื้อเลยครับ แล้วก็ความเร็วมีความเร็วเป็นนักกีฬาที่วิ่งเร็วมากนะครับในระดับผู้หญิงในรุ่นเดียวกัน
เราได้เงินรางวัลไปเนี่ยจะเอาไปทำอะไร
ส่วนหนึ่งเอาไปให้แม่ ส่วนหนึ่งก็เอาไปเป็นทุนการศึกษาค่ะ
วันนี้เราอยู่กับใครครับ
อยู่กับแม่ของเพื่อนค่ะ เพราะว่าแม่เอาไปฝากไว้นั่นค่ะ
เพราะพ่อแม่ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดน้องน้ำจึงต้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อนรักซึ่งก็คือน้องใหม่นั่นเองครับ
เขามาอยู่นำแม่นี่แม่ไปไสก็เอาเขาไปนำตลอด แม่กับน้องใหม่ไปหางัวหาควายก็ไปนำกันตลอด หดสวนเขาก็ไปหดซอยกัน ซักผ้าเขาก็ซักซอยกัน ไปมาน้ำกันอยู่จังสี่แล้ว ก็ดีใจแล้วนะฮักเขาคือลูกอีดีนี่แล้ว เขาก็ว่าลูกสิไปกรุงเทพเด้ออีแม่อีแม่อวยพรให้ลูกแน่เขาก็ว่า เออแม่สิอวยพรให้กับผูกแขนให้ลูกแล้วก็ให้ลูกชนะมาเด้อสู้ๆพูดแล้วแม่เขาก็จ้า เขาก็พากันไปแต่วันนี้
น้องน้ำมา
มาโอ้โหทรงดีแข็งแรงมากสวัสดีค่ะน้องน้ำ
โอ้โหย่อด้วย
โอ้โหมารยาทงามอย่างไทย
ย่อด้วยนะฮะได้ข่าวว่าเป็นนักกีฬา
ค่ะ
นักกีฬาอะไรคะ
บัลเล่กับตะกร้อค่ะ
ตะกร้อ
ค่ะ
เฮ้ยเล่นตะกร้อตำแหน่งไหน
ตำแหน่งข้าค่ะ
เฮ้ยตัวตีก็ต้องกระโดด overhead ตีลังกาตีได้นะ
ได้
ทำได้เหรอ
ได้
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยทำให้ดูหน่อยได้ไหม
บ้าเหรอไม่มีลูกจะตียังไงล่ะให้ตีลมหรือไง
อะไรนะ ก็นี่ไง
ไม่ใช่ฉัน
ในทีมเรามีสนิทกับใครเป็นพิเศษไหมคะ
ใหม่ค่ะ
ไม่คนไหนคะ
อยากจะ ใหม่คนไหนฮะ
โอ้โห
อยากจะบอกอะไรใหม่ครับ
เออ เสียแน่ เสียอยู่เสียอยู่เฮ้ยถ้าทำได้เราอยากจะแบบว่าขออะไรเพื่อนไหม
เลี้ยงไอติมได้เด้อ
เออเรียกได้เปล่า
เลี้ยงไอติม
เรียกไอติมได้เปล่าโอเคนางโอเคละ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วประจำที่เลย
ไป ประจำที่
มาลุ้นกันครับว่าน้องน้ำจะพิชิตห้าด่านได้ทันเวลาสองนาทีหรือไม่
รอสัญญาณครับ
Three, two,
โอ้โห
one.
ไปค่ะ
ไปครับผมนะฮะนักตะกร้อ
โอ้โห แข็งแรงมาก
หญิง
น้องน้ำสุดจะแกร่งแค่ไม่ถึงสิบวินาทีพี่แกผ่านด่านหนึ่งไปแล้วครับ กระโดดลงมาเผชิญหน้าด่านที่สอง
นักกีฬาก็ล่วงมาหลายคนแล้วนะฮะ
นั่นนะสิคะ
อย่าประมาทด่านของเรานะครับผมตอนนี้ความทรงตัวผ่านไปได้
น้องน้ำผ่านฉลุยลุยต่อด่านที่สามกำแพงกระจกถ้าตกกระจบเกมจะไปด้วยท่าไหนไม่รีบครับจดจ้องมองดูคิดอยู่ว่าหนูจะยังไงดี
นิ่งฮะค่อนข้างนิ่งฮะดูครับใช้หลังครับใช้หลังเข้านะหลังพิงฝา
ค่ะ
แล้วดันไปครับอย่าล่วงนะฮะ
อ่ะ ยึดให้มั่นและค่อยๆไป
อย่าล่วงนะโอ้โหเธอกางแขนครับเพื่อ balance ตัวเองครับแล้วให้
เธอค่อยๆสไลด์ตัวมาครับเวลายังมีสมาธิดีๆอย่ามาเสียทีตอนลงนะน้อง
ตอนนี้มือถึงได้แล้วได้เอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังโอ้ยโอ้ย
อ่ะเริ่มหาที่ยึดเกาะได้แล้ว ระวังหล่นนะคะระวังหล่น และ
และก็ผ่านไปได้ครับน้องใหม่ดีใจแทนเพื่อนเลยส่วนน้องน้ำครับกระทาแมกนีเซียมลุยต่อกันด่านที่สี่ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับน้องน้ำขวาเหล็กแล้วโหนบางมาอย่างมั่นใจ
โอ้โห
ไวฮะโอ้โหไวฮะไวฮะ
ไวมาก
ให้คิด
เวลา
ให้คิดว่าข้างล่างเป็นบ่อจระเข้นะครับผมจะมีแรงเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
ค่ะ
โอ
นิ่ง้มากเลยอ่ะ
ย ไปฮะโอ้ตะกี้ไม่ยิง
ผ่านครึ่งทางครับด่านสี่มาได้ครับถึงจุดสำคัญกับการโหนห่วง
มาครับห่วงนรก
ห่วงนรก
ห่วงนรกครับผมป๊าบจับไปหนึ่งห่วง
และ
จังหวะป๊าโอ้เธอเธอ้นิ่งฮะห่วงไม่แกว่งเลยฮะเธอนิ่งมากดู
โอ ยชิว ชิว
โอ้โหน้องจังหวะดีไม่มีพลาดเลยครับ
ดูครับดูเวลาดูครับดู
อ่ะ และ
แล้วก็ดูโอ้โห เฮ้ยตะกี้ดูแบบไม่มีอะไรแบบมันแบบทำให้เรารู้สึกยากเลยอะ
นั่นสิ
ทำได้มันก็ไม่ค่อยยากค่ะ
โอ้โห
เออทำได้
ถ้าทำไม่ได้ล่ะ
ก็ยากค่ะ
ทวงคำสัญญากับเพื่อนหน่อย
เออเราได้แล้วนี่
ไอติมเด้อ
โอเคครับไปสู่รอบ super bonus แข็งแกร่งอย่างขนาดนี้นะฮะ
กลับเข้าสู่รายการ Kids Stronger ช่วงที่แล้วน้องน้ำสาวน้อยจากอุดรธานีโชว์พลังแกร่งพิชิตห้าด่านได้ทันเวลาแบบสบายบือสะดือโบ
โอ้ย
โอ้โห
ไวฮะ
ว่องไวมาก
ไวฮะไวฮะ
และ
จังหวะมาโอ้เชิญแล้วก็ดูโอ้โห
โห
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เธอจะลุ้นพิชิตผาเพื่อคว้าเงินแสนแล้วครับ ในกติกานะครับน้องน้ำต้องใช้พลังแขนไต่ผ่านเส้นทางสุดโหดสามด่านด้วยกันเพื่อพาตัวเองขึ้นสู่ยอดผาภายในเวลาหนึ่งนาทีถ้าหากทำสำเร็จก็รับทุนการศึกษาจากผลิตภัณฑ์ตาโรซ่า หนึ่งแสนบาทครับ ก่อนแข่งขันนะครับก็ติดตั้งระบบความปลอดภัยซะก่อนครับ
เอาละครับตอนนี้ครับน้องน้ำครับอยู่ที่ด่านสุดท้ายเรียบร้อย
ถ้าพร้อมแล้วน้องน้ำให้สัญญาณเราค่ะ
พร้อมแล้วสัญญาณมา
มา
Three, two, one.
เริ่มค่ะ
ไปครับน้องน้ำครับ
เริ่มจับเวลามาครับช่วงแรกยังดูจังหวะดีทะยานขึ้นไปไม่มีสะดุด
น้องน้ำดีเลยน้องน้ำมีทรงเลยโอ้โห
โอ้โห
น้องน้ำมีทรงเลยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นอีก
เป็นเล่นเป็นเล่นไปเป็นเล่นไปนิดเดียว
เป็นอีกเทคนิคนึง
อีกยังยังยัง
ปล่อยอันที่สามปล่อยอันที่สามนะคะ
เอามือเอามือจับก่อนมือซ้ายจับโอเคเหยียบได้เหยียบได้เหยียบได้แล้วเหยียบได้แล้ว
เหยียบเลยเหยียบแล้ว
ตอนนี้ครับน้ำผ่านด่านแรกมาแล้วครับเวลายังดีมีลุ้นครับ
ปล่อยเท้านะฮะอย่าลืมปล่อยเท้าฮะ
เท้าแล้วเลื่อนนะคะปล่อยเท้าก่อน
ปล่อยเท้าแล้วเลื่อนนะฮะ โอเค
โอเคเลื่อน
มาเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาโอเค
พักเท้า
มามามาเอาแล้วครับตรงนี้อย่าลืมปล่อยเท้าก่อนนะฮะ
พอพักให้พอ
งานนี้ ยี่สิบ วินาทีกับจุดสุดท้ายน้องกำลังพยายามไต่ขึ้นไปครับ
ผู้หญิงคนแรกครับที่เพิ่งมาถึงจุดนี้ได้ครับมาดี
โอเคลูก อีกนิดเดียวนะ
ดีไปครับน้ำจังหวะเอียงตัวดีครับดีดีไปโอ้โหอ๋อ
โอเค
จะถึงครึ่งทางแล้วครับอีกนิดเดียวครับน้ำ
อีกนิดเดียวนะ
ดึงตัวขึ้นไปครับ
อีกนิดเดียว
อีกสองขั้น
อีกนิดเดียว
เวลาเข้าดาวแล้วโอ้ยนะ
แล้วก็หมดเวลาซะก่อนครับโอ้โหน่าเสียดาย
แข็งแรงมาก
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
หมดแรงค่ะ เวลาก็หมดพอดีด้วย ไม่เสียใจค่ะ เป็นประสบการณ์ค่ะ ถึงหนูจะทำไม่ได้ แต่หนูก็ยังยิ้มได้
ยอดเยี่ยมมากครับน้องน้ำวันนี้น้องสุดยอดมากๆพี่เบลขอชื่นชมจากหัวใจ และผลิตภัณฑ์ตาโรซ่าเห็นคุณค่าของทุกพลังแกร่งขอมอบทุนการศึกษาให้น้องน้ำ สามพัน บาทครับ และสำหรับเด็กแกร่งคนต่อไปก็คือหนุ่มน้อยกล้ามใหญ่ชาวบึงกาฬคนนี้ไปพบกับเขากันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคมวงบุตรครับ ชื่อเล่นชื่อคมครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอนุบาลเซกา จังหวัดบึงกาฬ
คมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความพร้อมในด้านร่างกายดีมากนะครับกล้ามเนื้อทุกส่วนของคมเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็แข็งแกร่ง จากการทดสอบทุกๆฐานเนี่ยคมจะเป็นคนที่สามารถ ทำได้ทำได้ถึงระดับดีครับทุกฐานเลย แล้วก็เป็นคนที่มีกล้ามเนื้อหัวไหล่ที่ดีมาก ถ้าสมมุติว่า แข่งกีฬาอย่างเงี้ย คมก็จะมีความ มุ่งมั่นความตั้งใจแล้วก็ช่วยเหลือทีมได้มากที่สุดนะครับ ผมคิดว่าผมมั่นใจในตัวคมมากครับผมเชื่อว่าผมต้องทำได้แน่นอนครับ
ถ้าได้เงินรางวัลจะไปทำอะไร
เอาให้พ่อแม่ครับ ให้เอาไปใช้หนี้ ก็ผมรักพ่อแม่ครับ
เพราะรู้ว่าครอบครัวมีหนี้ที่กู้มาทำสวนอยู่นะครับน้องจึงตั้งใจเดินทางมาต่อสู้เพื่อโอกาสสู่การปลดหนี้ให้ครอบครัว
ก็มีคมบอกนะว่า พ่อจะไปแข่งนะ จะไปแข่งวันไหนลูกวันเสาร์เขาบอก เออเอาไปสู้สู้นะลูกวะอะไรอย่างเงี้ยสู้
ก็อยากให้ ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเอง ชอบนะคะ ก็ให้มุ่งหวังให้ได้เป็นอนาคตของลูกค่ะ
ขอให้ลูกสู้ๆให้ถึงที่สุดให้ พ่อจะเป็นกำลังใจอยู่ทางหลังเอา
ตั้งใจทำนะลูกสู้ๆ
น้องคมจะสมปรารถนาไหมไปเอาใจช่วยน้องกันเลยครับ
สัญญาณมา
Three, two, one.
ไปครับน้องคมครับ
เริ่มเกมมาคมไม่รอช้าคว้าเชือกไต่กำแพงไปอย่างเร็วไว เข้าสู่ด่านที่สองครับน้องคมวิ่งกระโดดทรงตัวพุ่งไปไม่กลัวล้มเลย
ทรงตัวนิ่มๆครับไปแบบ
เรียบร้อยค่ะ
สบายๆ
มาดูที่ด่านที่สามค่ะ
ตอนนี้น้องคมจดจ้องมองลู่ดูทางจะไปยังไงให้ไม่ลื่นหล่นลงมาครับ
แต่ด่านนี้ไม่แน่ครับ ตายมาก็หลายลายแล้วตรงนี้โอ้โหขึ้นไปสูงเลยฮะ
โอ้โห
คมขึ้นไปด้านบนสุดใช้หลังยันแล้วก็ค่อยๆดันตัวมาน้องมาดีมีความพริ้วดีจริงๆ
เซฟมากๆเลยนะฮะเอาว่า
โอ้ถือว่าทำเวลาได้ดีมากเลยนะคะตอนนี้
ถ้าล่วงลงมาก็อยู่ระยะสูงครับน่าจะรอดอยู่ครับแต่ดูแล้วไม่ล่วงเลยฮะ
ค่ะ อ่ะ ถึงจุดที่จับแล้วนะคะ
สบายๆเลยครับ
น่าจะผ่านไปได้สบายเยี่ยมค่ะ
แวบเรียบร้อยครับ
คมผ่านมาครับเดินหน้าสู่ด่านสี่ยังมีเวลาอีกนาทีกว่าๆถ้าไม่พลาดท่าน่าจะผ่านไปได้สบาย
ไปแล้วค่ะโอ้สบายเลย โอ้โห
คมทำดีไต่อย่างไวไปอย่างพลิ้วเลย
มาครับมาครับ
โอ้ถือว่าเร็วเร็วมากเลยนะคะ
นี่ปีนแบบปีนมาชีพเลยนะฮะโอ้โหดูแบบเหมือนง่ายเลยครับน้องคมปีนนี่แบบโอ้โหดูแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยฮะ
โอ้โหสบายเลย
ถึงห่วงนรกครับน้องมาดีมีความชัวร์โอ้โหคว้าห่วงอย่างมั่นยำ
ไปแบบ ไปแบบไม่ต้องมีเออมี
อ้าอ้าอ้า
เอางานเข้าแล้วครับคว้าพลาดครับมีเสียจังหวะจะทำยังไงครับ
นิดหน่อยมีนิด
comeback กลับมาได้หรือไม่
วิเอาแล้วฮะตรงนี้ต้องแกว่งตัวครับ
เอาล่ะจะ
ต้องแกว่งตัวครับ
แก้กลับมาได้ไหม
พอห้อยตัวจนห่วงมันนิ่งครับน้องก็คว้าไม่ถึงครับต้องหาทางแกว่งตัวช่วยด้วย
ตัวครับเอาฮะ
เอาแล้วค่ะตอนนี้ เวลายังเหลือน้องคมเวลายังเหลือและ
โอ้โห ได้พอดีครับ
โอ้โหทำได้ครับคมสุดยอดจริงๆคนนี้
น้องคมโหตรงนี้ไม่น่าเหลือเรียบร้อย
เยี่ยมเลยโอ้โห
นักกีฬาจริงๆฮะผมเห็นแววเด็กคนนี้นะ
นั่นน่ะสิ
ว่าในอนาคตเนี่ยไม่แน่นักกีฬาทีมชาติไทยอาจจะมีชื่อน้องคมเนี่ยติดเข้าไป
นี่เมื่อกี้เขาวิ่งนี่ยิ่งสบายเลยนะ
เร็วมากๆ
แรงยังเหลือๆไหม
เหลือครับ
โอ้โหสบายเลย
เหลือจริงปะเนี่ย
จริงครับ
วิดพื้นโชว์
ไหม ไม่
ไม่ครับให้ใจเย็นเนี่ย
ต้องเก็บแรงไว้รอบต่อไปไปเลยซุปเปอร์โบนั
โอเค โอเค
ส
บาย
กลับมาเอาใจช่วยเด็กแกร่งของเรากันต่อครับช่วงที่แล้วน้องคมหนุ่มน้อยกล้ามใหญ่จากบึงกาฬโชว์พลังแกร่งพิชิตห้าด่านไปได้ทันเวลาซึ่งเขากำลังมุ่งหน้าสู่การพิชิตฝันเพื่อครอบครัว
เอาให้พ่อแม่ครับ ให้เอาไปใช้หนี้ ก็ผมรักพ่อแม่ครับ
ซึ่งกติกาคว้าแสนนะครับน้องคมจะต้องเผชิญหน้ากับผาเหล็กขนาดยักษ์ใช้พลังแขนไต่ผ่านเส้นทางด่านโหดสามด่านเพื่อพาตัวเองขึ้นสู่ยอดผาภายในเวลาหนึ่งนาทีและมีทุนการศึกษาจากผลิตภัณฑ์ปาโรซ่าหนึ่งแสนบาทรออยู่ ตอนนี้น้องคมติดตั้งระบบความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วครับมาร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้น้องคมกันนะครับ
น้องคมมาถึงด่านนี้ได้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
น้องคมน่าจะพร้อมแล้วนะคะให้สัญญาณได้เลยค่ะ โอเค
สัญญาณมา
มา
Three, two, one.
เริ่มจับเวลาครับน้องคมเร่งเครื่องทะยานไต่แท่งเหล็กมาไม่มีหยุดครับ
ไปครับน้องคมครับ โอ้โหข้ามขั้นไปเลยครับดีมากครับ พักขาได้แล้ว โอเคได้แล้ว
แค่สิบวินาทีครับพี่แกเข้าสู่ด่านที่สองแล้วคมมาไวมากครับ
ยกขาครับยกขาดีครับดีครับไปครับดีครับ
ถึงจุดสุดท้ายที่มีเวลาอีกสี่สิบวินาทีคมไม่รอช้าคว้าแท่งเหล็กไต่ขึ้นไป
น้องคมน้องคมน้องคมดี
มาถึงครึ่งทางด่านสุดท้ายครับเวลายังมีสมาธิดีๆนะคมเอ้ยอีกนิดเดียว
ดี อีกขั้นเดียวครับ
นิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกขั้นเดียวครับตอนนี้
อีกนิดเดียวขึ้นไปขึ้นไป
อีกขั้นเดียวครับขวา
ได้ไหมได้ไหม
ขวาไปแล้ว ซ้ายไอ้ไอ้
ได้ไหมเยี่ยมเยี่ยมไป
โอ้โหสุดยอดครับน้องคมใช้เวลาเพียงสี่สิบวินาทีพิชิตยอดผาคว้ารางวัลทุนการศึกษา หนึ่งแสนบาทไปได้ครับสุดยอดไปเลยครับน้องคม มาดูภาพช้ากันอีกทีครับน้องท็อปฟอร์มจังหวะดีไม่มีสะดุดครับในที่สุดก็เป็นเด็กแกร่งคนที่สองของรายการยินดีด้วยครับ
ดีใจมากครับ แม่ครับผมได้เอาตังค์ไปให้แม่ใช้หนี้แล้วนะครับ ดีใจที่ไม่เคยได้หาตังค์แบบ ได้เยอะขนาดนี้ครับ เคยได้แต่ครั้งละร้อยห้าสิบยี่สิบประมาณนี้ครับ ภูมิใจครับ
และหลังจากวันแข่งขันนะครับผู้บริหารจากผลิตภัณฑ์ตาโรซ่า ก็เดินทางไปจังหวัดบึงกาฬเพื่อไปมอบทุนการศึกษา หนึ่งแสนบาทให้กับน้องคมด้วยตนเอง
ก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่าลูกจะได้ถึงแสนถึงอะไรก็ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้
ก็ภูมิใจค่ะว่าเขาทำได้ว่าขนาดนี้ก็ทำได้ก็ดีใจค่ะ
วันนี้ก่อนจากลาหัวหน้าผู้ฝึกสอนกรีฑาประเภทลานทีมชาติไทยมีอะไรมาฝากให้น้องๆกันครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกวิทย์แสวงผลครับหัวหน้าผู้สอนกรีฑาประเภทลานทีมชาติไทย ก่อนที่จะมาเป็นการแข่งขันในรายการ Kids Stronger เนี่ยนะครับ นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการ Kids Stronger ได้ผ่านการคัดเลือกจากการแข่งขัน Kids Athletic ครับ Kids Athletic มีรูปแบบการเคลื่อนไหวที่มีความหลากหลาย ซึ่งส่งผลต่อความแข็งแรง ทั้งร่างกายของเด็ก เราก็สามารถใช้กิจกรรมการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมารวมกันเพื่อเล่นกีฬาสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือนำไปสู่การแข่งขันในรายการ Kids Stronger ในรายการ Kids Stronger เนี่ยครับ stage ต่างๆที่ทางรายการได้กำหนดขึ้นทำให้เด็กต้องมีความสามารถหลายด้านด้วยกัน เพราะฉะนั้น Kids Stronger ไม่ได้ใช้แต่กำลังของแขนและหัวไหล่ Kids Stronger ใช้ความแข็งแรงของร่างกายทั้งตัว รวมทั้งใช้ความสามารถทางด้านสติปัญญาในการคิดวิเคราะห์ที่เราจะว่าเราจะผ่านด่านต่างๆเหล่านี้ไปได้อย่างไร หลายท่านโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่คิดว่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายมีความแตกต่างกันทางด้านความสามารถแต่จริงๆแล้วเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย มีความสามารถแตกต่างกันน้อยมากในวัยเด็กโดยเฉพาะในวัยเด็กประถมเนี่ยเด็กผู้หญิงมีความสามารถทางด้านร่างกายบางคนดีกว่าเด็กผู้ชายด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายที่เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีก็มีโอกาสที่จะได้เงินรางวัลในรอบซูเปอร์โบนัส ในรายการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยน้องใหม่เกือบจะได้เงินรางวัลในรอบการแข่งขันซูเปอร์โบนัสพลาดไปเพียงแค่สองขั้นของการ ไต่เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงก็มีโอกาสที่จะได้เงินรางวัลในรอบซูเปอร์โบนัสเช่นเดียวกันครับ พวกเรามีความภูมิใจ กับเด็กกลุ่มนี้มากเราไม่ได้แค่คาดหวังว่าเด็กกลุ่มนี้จะสามารถมีความสามารถทางการกีฬาเป็นเยี่ยมในอนาคตแต่เราคาดหวังว่าเด็กกลุ่มนี้จะเป็นบุคลากรและเป็นประชาชนที่มีคุณค่าของประเทศในอนาคต เรามีความเชื่อมั่นว่าถ้าเด็กไทยทั้งประเทศได้มีโอกาสร่วมการแข่งขัน Kids Athletic และร่วมการแข่งขันในรายการ Kids Stronger เราจะสามารถมีรากฐานทางการกีฬาของประเทศที่ยิ่งใหญ่ และเราจะเปลี่ยนคุณภาพการแข่งขันกีฬาของประเทศไทยทั้งประเทศในอนาคตเช่นเดียวกันครับ
และนี่ก็คือ Kids Stronger ภารกิจเด็กแกร่งในซีซั่นที่หนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่า เด็กไทยแกร่งทั้งกายแกร่งทั้งใจมากกว่าที่เราคิดซึ่งผลิตภัณฑ์ตาโรซ่ายืนยันว่าจะสนับสนุนเวทีเพื่อพลังแกร่งของเด็กไทยต่อไปครับ ร่วมสนับสนุนทุกพลังแกร่งของเด็กไทยโดยผลิตภัณฑ์ตาโรซ่า สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย